อีกหนึ่งเรื่องค่ะขออีกสักเรื่องหนึ่งก็แล้วกันนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็มีการกล่าวหาว่าหน่วยงานของรัฐใช้สปายแวร์ระดับโลกในการติดตามคนที่เป็นศัตรูของระบอบประยุทธ์นี่
อ่าสปายแวร์พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านนะคือว่า
สอดแนม
สอดแนมนะนันทิยาโทรไปหาใครไปไหนมาไหนเนี่ยรู้หมด
อืม ค่ะเพียงแค่รู้เบอร์โทรศัพท์มือถือหรือ Apple ไอ ดี เนี่ยก็สามารถจะรู้ได้หมดเลยเนี่ยนะคะว่าบุคคลคนนั้นเนี่ยเขาโทรไปหาใครมีข้อมูลส่วนตัวอะไรยังไงบ้างแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ดักฟังได้ด้วยเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้คุณพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์สสบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลก็อภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะของรัฐมนตรีรองในฐานะรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะได้บอกว่า มีข้อมูลจากไอลอค่ะ บอกว่านักวิชาการและนักกิจกรรมและนักสิทธิมนุษยชนสามสิบห้าคน ถูกสอดแนมหรือแฮ็กโดยสปายแวร์เพกาซัสนะคะแล้วก็บอกว่ายังมีการพบหลักฐานการสั่งซื้อสปายแวร์อื่นๆอีกหน่วยงานที่ซื้อก็คือกรมราชทัณฑ์แล้วก็กองทัพบกนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังบอกว่ามีการตรวจพบการใช้งานสปายแวร์ Circles ของสามหน่วยงานราชการของไทย คือหน่วยข่าวกรองของทหารบก กองกอรมน แล้วก็กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดในสามหน่วยงานนี้พบว่ามีการใช้งานสปายแวร์นะคะซึ่งเป็นการรายงานของ Citizen Labs นะคะเขาก็ได้มีการรายงานตรงนี้มาทีนี้คุณพิจารณ์เลยบอกว่า เข้าใจนะกับเรื่องของการใช้สปายแวร์
อืม
คือถ้าหากว่าจะใช้กับอาชญากรร้ายแรงป้องกันการก่อการร้ายหรือว่าตามจับพ่อค้ายาเสพติดก็ไม่เป็นปัญหามันก็จะได้คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปแต่ปรากฏว่าตอนนี้พบว่าผู้ที่ถูกแฮ็กหรือถูกสอดแนมกลับกลายเป็นนักวิชาการอย่างเช่นอาจารย์สฤณีอาชวานันทกุลอาจารย์พวงทองพวัคพันธ์อาจารย์ประจักษ์ก้องกีรตินักการเมืองฝ่ายค้านคุณปิยบุตรแสงกนกกุลคุณพนิกาวานิชคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนคุณเบญจาแสงจันทร์คุณรังสิมันต์โรมบุคคลเหล่านี้เขาไม่ได้เป็นอาชญากรร้ายแรงใดๆเพียงแต่เป็นผู้ที่เป็นศัตรูของระบอบประยุทธ์เท่านั้นและคุณจะไป
อืม
สืบเสาะแล้วก็จะไปเอ่อไปสอดแนมของเขาทำไมนะคะนี่เป็นการตั้งประเด็นของคุณพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์
ครับ